Pick a card เนื้อคู่ของคุณคือใคร มีไพ่เลือกทั้งหมด สาม ใบครับ ใบที่ หนึ่ง ใบที่ สอง ใบที่ สาม ใบที่ หนึ่ง เนื้อคู่ของคุณมีสิทธิ์เป็นคนต่างชาตินะครับ หรือคุณอาจจะมีสิทธิ์เจอเขาจากการเดินทาง ไปยังสถานที่ต่างๆ อาจจะเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็ได้ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือการ movement เนาะ แล้วก็เขาค่อนข้างเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ดีนะคะ มีความเป็น extrovert มีความ friendly มีความขี้เล่น มีความคุยเก่งนะครับ คุณอาจจะได้เจอเขาจากระหว่างการท่องเที่ยว หรือการไปปฏิบัติหน้าที่ หรือการไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ ในชีวิตของคุณ ใบที่สอง เขาคนนี้ค่อนข้างเป็นคนลึกลับ ดูมีเสน่ห์ ดูน่าค้นหา ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าถึงเขาได้ง่ายๆ รวมถึงคุณด้วย คุณอาจจะต้องใช้ความพยายามในการเข้าถึง ในการอยากที่จะทำความรู้จักเขาสักหน่อย แต่ว่าคนคนนี้ยังพอจะเป็นคนเข้าถึงได้ ถ้าเขาคือเนื้อคู่ของคุณ ใบที่สาม คุณเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหมครับ เขาคนนี้จะเข้ามาในเวลาที่ใช่และเหมาะสมจริงๆ เมื่อถึงเวลาคุณจะได้เจอเขาคนนั้น ทุกอย่างมันจะชัดเจน ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหน เขาจะถูกอะไรบางอย่างเหวี่ยงให้ได้มาเจอคุณอย่างแน่นอน